สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องฟาครัวไทยในเยอรมัน วันนี้ฟาจะมาชวนเพื่อนๆทำลูกชิ้นเนื้อโฮมเมดทำเองได้ที่บ้านง่ายๆ ไม่ยุ่งยากค่ะ อร่อยและก็เด้งมากเลยนะคะ มาดูส่วนผสมกันค่ะ เริ่มจากการใส่เนื้อวัวบดลงในโถปั่นได้เลยนะคะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปได้เลยค่ะ ยกเว้นพริกไทยป่นนะคะ เพิ่มน้ำแข็งลงในเนื้อนะคะ เพื่อจะให้เนื้อเนี่ยมีความเย็น แล้วก็ทำให้เนื้อของเราเนี่ยมีความเด้งค่ะ นำออกจากช่องแช่แข็งค่ะ แล้วก็เติมพริกไทยป่นลงไป ปั่นต่ออีกครั้งนะคะ ห้า นาทีค่ะ เปิดเตาได้เลยค่ะ เปิดที่ไฟกลาง ไม่ต้องให้น้ำเดือดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลูกชิ้นเราจะไม่เด้งค่ะ ทำการบีบลูกชิ้นได้เลยนะคะ ระหว่างที่เราบีบลูกชิ้นเนี่ยห้ามให้น้ำเดือดนะคะ ให้มีความร้อนอยู่ที่ปานกลางตลอดค่ะ ตอนนี้ลูกชิ้นของเราเริ่มสุกแล้วนะคะ จัดการตักลูกชิ้นพักไว้ในน้ำเย็นค่ะ เมื่อเย็นดีแล้วเอาลูกชิ้นขึ้นสะเด็ดน้ำได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลูกชิ้น เตรียมนำไปย่างได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนำไปย่างได้เลยค่ะ วันนี้ฟ้าจะใช้เป็นหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับลูกชิ้นของเรา ใช้เวลาไม่นานแล้วก็กรอบอร่อยด้วยค่ะ หลังจากนั้นราดน้ำจิ้มเลยนะคะ สูตรน้ำจิ้มเนี่ยเดี๋ยวฟ้าจะลงให้ในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชมและติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ฟ้าด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย